เอาครับก็สวัสดีสวัสดีทุกๆคนนะครับอินาซังคอนนิจิวะ เจ็บแก้ว ตอนนี้ยังนึกท่าเปิดคลิปใหม่ยังไม่ได้เลยก็เอาท่าแบบตบหน้าไปก่อนกัน เออคลิปทีหลังโอเคครับตามชื่อคลิปอะก็คือคลิปนี้จะ เดี๋ยวแป๊บนึง ขอใส่แว่นก่อน ใส่ทีนี่เพลงขึ้นเลยเนี่ยโอเคเมื่อกี้เราพูดถึงไหนนะก็ตามชื่อคลิปก็คือคลิปนี้จะเป็นการแบบโชว์เบื้องหลังเล็กๆน้อยๆฮะให้ท่านผู้ชมได้เห็นแล้วก็จะมีการพูดคุยท้ายคลิปด้วยก็คือแบบจะเรียงแบบตามเหตุการณ์ไปคือผมเป็นคนที่อยู่ในโลกอนาคตนึกออกปะผมก็ต้องมาเปิดผู้เปิดคลิปแล้วก็พูดท้ายคลิปแล้วในระหว่างคลิปอ่ะก็คือตัวผมในอดีตก็จะมาเป็นคนพูดนึกออกปะไม่งงนะก็คือก่อนที่จะผมถ่ายคลิปเนี่ยตัวผมในอดีตอ่ะมันอะไรแปลกๆมัน เอาประมาณว่าคือผมก็ถ่ายแบบเบื้องเบื้องหลังมาเล็กๆน้อยๆมาถ่ายแบบจริงๆก็ถ่ายไม่เยอะคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆก็ได้แต่ว่าผมจะมาแชร์ประสบการณ์แล้วก็เบื้องลึกเบื้องหลังสักหน่อยแล้วก็มาพูดคุยแสดงความคิดเห็นว่าคลิปที่ผ่านๆมาผมเจออะไรมาบ้างแล้วว่ารู้สึกไงกับคลิปที่ผมทำซึ่งผมก็ยังยังไม่พูดตอนนี้กันเพราะว่าเดี๋ยวเก็บไว้พูดทีหลังเอาเป็นว่าผมจะส่งคลิปนี้ให้ตัวผมในอดีตเป็นผู้ดำเนินรายการต่อไปฮะโอเคนั้นเราขอตัดภาพไปตัวผมในวันที่ประมาณวันที่เท่าไหร่ประมาณวันที่สิบกุมภาพันธ์ฮะขอย้อนเวลากลับไปหน่อย คนคนแรกของเรามาแล้วครับจังหวะนี้ หมาเห่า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 
วันนี้มาเที่ยวไหน ฮะวันนี้มาเที่ยวไหน
ไร อยู่บ้านเนี่ย ยิ้มไปกล้องหน่อยยิ้มไปกล้องหน่อย
ฮะ
ยิ้มไปกล้องหน่อย
นี่เชีย
โอเคสวัสดีครับผมชัว โฟกัสซิ่ง เยี่ยม โหล test โหล test หนึ่งสองสามสี่
เออมึงไม่น่าท้าหรอก
หมดยัง ขอสูงกว่านี้ขอสูงกว่านี้
เดี๋ยวเลยพอพอพอเออ
ถอยถอยอีกถอยอีก ถอยถอยอีกถอยถอยอีก
เออ
ถอยอีก ไม่ถอยไม่ได้แล้วว่ะติดอะไรวะ
พอ หักด้วยหักเลยกูไม่เกี่ยวนะ ไม่เยี่ยมอีก
ตอนนี้เต็มเฟรม
อ่านไว้แล้วผมถือให้
ไม่ต้องพี่พี่ตื่นกล้องไงปกติพี่อยู่แต่หลังกล้องไง ก็ตื่นกล้องเนี่ย
ไม่ต้องเดี๋ยวไปโลตัสที่หมด แล้วไปโรงเรียนไปไงป่านนี้ก็เลิกแล้ว
เฮ้ย เด็กกลับด้วยมันชอบอยู่เย็น
อืม
อ้าวไอ้หลังไม้ต้องมีหลังไม้ขอวาร์ปเลย
น้องเนย
ต้องเลยเชียร์เลย เดี๋ยวถ่ายคลิปมัน วิธีการลวก
มาแล้ว
แต่มันนี่
เออทำไมไม่ถือวะเออถือก็ได้ว่ะ เออไปเขาเรียกว่าทำหน้าที่สเลดไปไอเวน เออยืนแอคท่าเนี่ยแค่ท่าถือมันยังแอคอะคิดดูดิ
มึงไม่ได้พูดเลยนะ
อ้าวขนาดมันไม่ได้อยู่ในกล้องเนี่ย
มันเหลือบตาเขาปะ ตรงนี้ปะถือตรงนี้ปะ
อืม ไม่ไม่ต้องไม่ต้อง
มันเหลือบตามอง
กลัวมันจะบังแสง
Action
เอาละครับก็อย่างรู้ครับว่าวันนี้เป็นวันวาเลนไทน์มันใกล้ช่วงแบบ โอเคถึงแล้วนะ เรื่องไม่ค่า โอเคแต่ต้องลุยอะไป
ทุกคนดูสิเนี่ย โอ้อันนี้คืองานแรกของวันวาเลนไทน์ฮะ โอ้โห อย่างเยอะ เพิ่ง render เนี่ย render สิบห้าเปอร์เซ็นต์เอง ให้ทางผมตัดต่อถึงกี่โมงเนี่ย ดูให้ดูเวลา โฟกัสซี่ เออ โอ้ยไม่โฟกัสอ่ะ กล้องสกบวยที่สี่เพิ่งตัดเสร็จแล้ว render render ได้ สิบหกเปอร์เซ็นต์ งานละเอียด ผมบอกว่าเอ่องานนี้เป็นแบบงานคนรีบครับผมตัดงานเนี้ย สองวันไม่ได้นอนไม่นอนจริงๆผมอยากให้เห็นหน้าผมมากเลยแต่ผมไม่เอาดีกว่าหน้าผมโทรมเกินไปว่ะ แล้วตอนนี้ตีสี่แล้ว พอพอเก้าโมงพอเก้าโมงเว้ยก็ต้องไปถ่ายงานอีกงานหนึ่งของงานวาเลนไทน์ โถ่เอ้ย แล้วได้นอนกี่ กี่ชั่วโมงวะเกิดเป็นคิดแบบเวลาจริง ได้นอนสัก สามชั่วโมง สามชั่วโมงแล้วไปอาบน้ำแล้วไปถ่ายงานต่อ งานผมที่ผมคิดไว้ในหัวนี่คือวาเลนไทน์นี้ผมจะถ่ายถ่ายสักสามสี่คลิปฮะ โอ้แล้วแบบตัดต่อคนเดียวด้วย งานช้าทีนี้ไม่หลับไม่นอนเนี่ยจะทันลง ไหมเนี่ยเอาวะ นอนเว้ย นอนเว้ย พรุ่งนี้ทำงานอีก เดี๋ยวไม่ทัน ราตรีสวัสดิ์เจอกันพรุ่งนี้
ถ่ายยัง
โอเค
ถ่ายเหรอ เห็นนั่นเห็นข้างหลังไหมเห็นตรงนี้ไหม
ไม่เห็น
เห็นอยู่อะ ขอสูดลมหายใจก่อน เอาละครับก็วันนี้เป็นวันที่สิบสองนะครับเป็น อ่าอันนี้ผมก็เพิ่งจะ render คลิปเสร็จหาคลิปเป็นคลิปของเรื่องเล่าของไอ้เมื่อสิบปีเอ้ยอะไรวะ เอามาไหมไอ้เหี้ย มันเป็นอะไรไม่ชอบตื่นกล้องไอ้เต๊ะส่วนตอนนี้ครับผมเพิ่ง render คลิปอันนี้เสร็จเป็นคลิปที่ผมถ่ายจากเมื่อวานนะเพิ่งตัดต่อเสร็จตัดเสร็จตอนตีสี่ พอดีแล้วก็ render แล้วก็ฝ่ายจะ render เสร็จก็ตอนเช้า ประมาณนี้ตัดภาพชุ่ม